กลุ่มฟังมวยหูฟรีภาคบรรยากาศสดๆ ทุกคู่ทุกสนาม ตั้งแต่มวยวันยันห้ายก บอกบรรยากาศสดหน้าเสือแต่ละคู่ ลงมวยรักมวยชอบ ฟอร์มมวยทุกคู่ทุกสนาม รับรู้ทุกอย่างได้ที่มวยไทยออนไลน์ ดอท คอม เท่านั้น
สวัสดีครับ แฟนหมัดมวยทุกท่าน พบกับผม หัวหน้าห้อง วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์มวยนัดที่ยิ่งใหญ่ ศึก ONE ร้อยเจ็ดสิบสาม วันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ่ายทอดสดจากกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น เริ่มเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผม แอดไลน์ แอท เอ็ม ที แอล เจ็ดเจ็ด มาได้เลย มีมวยหูให้ฟังฟรีๆทุกวันสำหรับมวยรักมวยชอบวันนี้ ผมคัดมาให้เน้นๆ ทั้งหมด แปด คู่ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า คู่ที่ หนึ่ง เสือคิมสจต้งปาจีน พบเจคพีคกมวยไทย รุ่นแบนตัมเวท เสือร้ายเมืองจันทร์เสือคิมสจต้งปาจีน อายุ สามสิบ ปี นักบู๊เมืองจันทบุรี เป็นมวยหมัดหนักแรง มีความแข็งแกร่ง กล้าแลกกล้าชน พร้อมปิดเกมได้ทุกเมื่อ สถิติชกมาแล้ว แปด ไฟต์ชนะ หก แพ้ สอง ผลงานที่ผ่านมา สาม ไฟต์หลัง ชนะน็อกยก สอง พันลิตร ลูกเจ้าแม่สายวาลี วันลุมพินี เก้าสิบสอง ชนะน็อกยก สอง คมอาวุธ เอฟ เอ Group วันลุมพินี ร้อย ชนะคะแนนซาเฟอร์ ซายิก วันไฟท์ไนท์ สามสิบสี่ ดังเดอะวัน เจค พีคอก อายุ สามสิบสอง ปี นักสู้จากสหราชอาณาจักรและแคนาดา เป็นมวยสไตล์บู๊ มีกำลังใจสูง เรียนรู้เร็ว แม้มีข้อจำกัดด้านร่างกาย ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเลย สถิติชกมาแล้ว สอง ไฟต์ชนะรวด สอง ไฟต์ชนะคะแนนโคเฮอิชินโจ วันลุมพินี ห้าสิบแปด ชนะน็อกยก สาม ซินจิซูซูกิ วัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่น่าสนใจมาก เพราะเจอกันระหว่างนักมวยไทยประสบการณ์สูง กับนักมวยต่างชาติที่มาแรง และมีจิตใจแกร่ง ผมมองว่าหากเสือกิมควบคุมเกมได้ตั้งแต่ต้น และไม่ให้เจคเดินเร็วเกินไป เขาจะเป็นฝ่ายชนะ แต่ถ้าเจคทำจังหวะได้ดี อาจมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้น แต่ผมยังฟันธงไปที่เสือร้ายเมืองจันทร์สามารถเอาชนะไปได้แบบสนุกสุดมันแน่นอนครับ คู่ที่ สอง สแตมแฟร์เทค พบคานะโมริโมโตะ คิกบ็อกซิ่งรุ่นอะตอมเวท สาวน้อยสแตมแฟร์เทค อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เด็กจังหวัดระยอง เป็นมวยอาวุธหลากหลาย ประสบการณ์สูง สไตล์การชกเปลี่ยนได้หมด มวยไทย คิกบ็อกซิ่ง เอ็ม เอ็ม เอ สถิติชกมาแล้ว สิบแปด ไฟต์ชนะ สิบสี่ แพ้ สี่ ผลงานที่ผ่านมา สาม ไฟต์หลัง ชนะคะแนน แอนนาซุปเปอร์เกิร์ล วันไฟท์ไนท์หก ชนะน็อกยก สอง อลิส แอนเดอร์สัน วันไฟท์ไนท์สิบ ชนะน็อกยก สาม ฮัมซอฮี วันไฟท์ไนท์สิบสี่ ด้านเคลฟเวอร์ควีน คานะโมริโมโตะ อายุ สามสิบสาม ปี นักสู้ประเทศญี่ปุ่น เป็นมวยออกอาวุธเตะขาต่อยหมัดแม่นยำ มีความอึดถึกทนสูง สถิติชกมาแล้ว สาม ไฟต์ชนะ หนึ่ง แพ้ สอง แพ้คะแนนอนิสา เม็กเซน วันลุมพินี เก้าสิบสอง ชนะคะแนนโมอาคารสัน วันลุมพินี เก้าสิบห้า แพ้คะแนนเพชรจีจา ลูกเจ้าพ่อลงต้ม วัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ไฟต์นี้สแตมน่าจะเปิดเกมเดินเข้าใส่ พร้อมอาวุธหมัดหวังปิดเกมไว เพื่อไม่ให้คานะได้ทันตั้งตัว และยืนระยะห่างใช้ประโยชน์จากสไตล์คิกบ็อกซิ่งที่เขาถนัดได้ ผมฟันธงไปที่สแตมแฟร์เทคจะอาศัยความได้เปรียบอาวุธเอาชนะกับไทยได้แน่นอน มาถึงคู่ที่ สาม นาบินอนันต์ พบฮิโรมิวาจิมะยอดนักชกดีกรีอดีตแชมป์ เค วัน กติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท สถิติชกมาแล้ว แปด ไฟต์ชนะ สาม แพ้ สี่ นาบินอนันต์ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ลูกครึ่งแอลจีเรียไทย เป็นมวยรูปร่างยาวสูง ช่วงชกดี อาวุธหลากหลาย เตะต่อยได้ดี แข็งแกร่งมาก สถิติชกมาแล้ว แปด ไฟต์ชนะ เจ็ด แพ้ หนึ่ง ชนะคะแนนซอลินอู วันลุมพินี แปดสิบเอ็ด ชนะน็อกยกหนึ่งนิโค คาริโล วัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ชนะคะแนนซุปเปอร์เล็ก ซุปเปอร์เล็กมวยไทย วัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ด้านฮิโรมิ วาจิมะอายุ สามสิบ ปี นักสู้จากประเทศญี่ปุ่น อดีตแชมเปี้ยน เค วัน ซุปเปอร์เวลเตอร์เวท มีอัตราชนะน็อกเอาท์สูงมากถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์จาก สิบแปด ไฟต์จาก ยี่สิบสอง ไฟต์เขามีอาวุธหลายอย่าง ทั้งหมัด คิก เข่า ความคุ้นเคยกับเวทีระดับโลก อายุและประสบการณ์เหนือกว่านาบิน ซึ่งอาจช่วยในด้านจิตใจ มุมมองของผม ถ้านาบินเล่นเกมระยะยาว ใช้เตะต่อยทำเกม คุมระยะ และหลีกหลบได้ดี เขามีโอกาสใหญ่ที่ชนะ เนื่องจากมีความสูงได้เปรียบและสปีด แต่ก็ประมาทนาบินไม่ได้เหมือนกัน เพราะมีอาวุธที่อันตรายอยู่ หากไม่พลาดโดนหนักโดนน็อกซะก่อน เกมระยะยาวยังไง นาบินก็ดูได้เปรียบเรื่องของอาวุธในการทำคะแนน ฟันธงไปที่นาเบนอนันต์จะอาศัยรูปร่างที่ได้เปรียบ หลบหลีกหมัดทำคะแนนพลิกแซงไปได้ครับ อ่ะ ไปกันต่อ คู่ที่ สี่ ยูกิโยสะ พบซุปเปอร์เล็ก ซุปเปอร์เล็กมวยไทย คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท นักชกเจ้าถิ่น ยูกิโยสะ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี นักชกประเทศญี่ปุ่น เป็นมวยออกอาวุธได้รวดเร็ว เตะขาแรง มีความมั่นใจสูง ชกในบ้านยิ่งได้เปรียบ สถิติชกมาแล้ว สอง ไฟต์ชนะรวด สอง ไฟต์ชนะคะแนน เอลบูส โอสมานอฟ วันลุมพินี หนึ่งร้อยเก้า ชนะคะแนนเพชรธนงเพชรเฟอร์กัส วันลุมพินี หนึ่งร้อยสิบหก ด้าน The Kicking Machine ซุปเปอร์เล็กซุปเปอร์เล็กมวยไทย อายุ ยี่สิบเก้า ปี บ้านเกิดจังหวัดบุรีรัมย์เป็นมวยฝีมือครบเครื่อง สาดแข้งได้รุนแรง สมองมวยดี แก้เกมเก่ง สถิติชกมาแล้ว สิบเจ็ด ไฟต์ชนะ สิบห้า แพ้ สอง ผลงานที่ผ่านมา สาม ไฟต์หลัง ชนะคะแนนกองธรณีสอสมหมาย วันลุมพินี หกสิบแปด ชนะน็อกยกหนึ่งโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ วัน หนึ่งร้อยหกสิบแปด แพ้คะแนนนาบินอนันต์ วัน หนึ่งร้อยเจ็ด เจ็ดสิบสอง ไฟต์นี้ใครเตรียมตัวมาดีกว่า ชิงจังหวะเกมออกอาวุธได้ดีกว่า ก็ทำให้ได้เปรียบกว่า ส่วนตัวผมมองว่าซุปเปอร์เล็กยังมีโอกาสมากกว่า แต่ก็มองข้ามยูกิไม่ได้เหมือนกัน เพราะมีอาวุธที่อันตรายอยู่ หากไม่พลาดโดนหนักโดนน็อกซะก่อน เกมยาวยังไงซุปเปอร์เล็กก็ดูได้เปรียบเรื่องของอาวุธในการทำคะแนน ฟันธงไปที่ซุปเปอร์เล็กซุปเปอร์เล็กมวยไทย จะสามารถคว้าชัยไปได้อย่างแน่นอนครับ มาถึงคู่ที่ ห้า ทาเคนุเซกาวะ พบเดนิสพูลิชคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท นักชกเจ้าถิ่นทาเครุเซกาวะ อายุ สามสิบสี่ ปี นักชกประเทศญี่ปุ่น เป็นมวยเตะขาต่อยหมัดรวดเร็ว ชิงจังหวะเข้าออกดี คอมโบหมัดสั้นรุนแรง ไล่ปิดเกมเร็ว สถิติชกมาแล้ว สาม ไฟต์ชนะ หนึ่ง แพ้ สอง ผลงานที่ผ่านมา สาม ไฟต์หลัง แพ้คะแนนซุปเปอร์เล็กซุปเปอร์เล็กมวยไทย ONE หนึ่งร้อยหกสิบห้า ชนะน็อกยก สอง ทานซิน ONE ลุมพินี แปดสิบเอ็ด แพ้น็อกยก หนึ่ง รถถังจิตเมืองนนท์ ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ด้านเจ้าเดนิสพูลิส อายุ สี่สิบ ปี ลูกครึ่งบอสเนียน และเฮอร์เซโกวีนา แคนาดา เป็นมวยเดินชนบู๊แหลก มีหมัดฮุกหนักแรง พร้อมแลกตลอด สถิติชกมาแล้ว แปด ไฟต์ชนะ สาม แพ้ สี่ ผลงานที่ผ่านมา สาม ไฟต์หลัง แพ้คะแนนรถถังจิตเมืองนนท์ ONE หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แพ้น็อกยก สอง อีเลียส มามูดี ONE Fight Night ยี่สิบหก แพ้น็อกยก สาม เจ้าเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรี ONE ลุมพินี หนึ่งร้อย รูปเกมนักชกเจ้าถิ่นทาเครุต้องเปิดเกมชิงออกอาวุธด้วยความเร็วว่องไวกว่า ถ้าเดนิสโดนอาวุธเข้าแบบเต็มๆ อาจโดนนับโดนน็อกได้ ด้วยสภาพร่างกายอายุที่มาก อาจต้านแรงปะทะลำบาก ต้องอาศัยลูกเก๋าไม่ยืนแลกหวังหมัดฮุกเป็นทีเด็ดเกมอาจพลิกได้ ส่วนผมฟันธงไปที่ทาเครุเซกาวะ จะอาศัยความเร็วแม่นยำเอาชนะไปได้แน่นอนครับ มาถึงคู่ที่ถูกจับตามองมากที่สุดศึกเลือดตัดเลือด คู่ที่ หก รถถังจิตเมืองนนท์พบน้องโอ หาม่ามวยไทย ชิงแชมป์โลกมวยไทย รุ่นฟลายเวท เดอะไอออนแมนรถถังจิตเมืองนนท์เด็กใต้พัทลุง อายุ ยี่สิบแปด ปี เป็นมวยขวาเดินชนดุดัน หมัดหนัก เตะแรง อึดถึกทน ขวัญใจกองเชียร์เรียกเสียงเฮได้ตลอด สถิติชกมาแล้ว สิบเก้า ไฟต์ชนะ สิบเจ็ด แพ้ สอง ผลงานที่ผ่านมา สาม ไฟต์หลัง ชนะคะแนนเดนิสพูลิส ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ชนะคะแนนจาคอบสมิธ ONE หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ชนะน็อกยกหนึ่งทาเครุเซกาวะ ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ทางด้านน้องโอฮาม่ามวยไทย อายุ สามสิบแปด ปี นักมวยจากสกลนคร เป็นมวยขวาฝีมือจัดจ้าน เชิงสูง เตะได้แม่นยำ ศอกเฉียบ มีประสบการณ์ระดับลำดาน สถิติชกมายัง สิบหก ไฟต์ชนะ สิบสอง แพ้ สี่ ผลงานที่ผ่านมา สาม ไฟต์หลัง แพ้คะแนนเคียมลัน นาบาตี้ วันลุมพินี แปดสิบเอ็ด แพ้คะแนนกองธรณีสอสมหมาย วันไฟไนท์ ยี่สิบแปด ชนะคะแนนกองธรณีสอสมหมาย วันไฟไนท์ สามสิบเอ็ด ส่วนตัวผมมองว่ารักพี่เสียดายน้องมากครับคู่นี้ที่ต้องมาเจอกัน รถถังจะเดินบทตามสไตล์ ใช้หมัดนำเตะขากดดัน ชวนทะเลาะยืนแลก ด้านน้องโอจะเน้นตั้งรับดักเตะ ดักศอกคุมจังหวะสองไม่ยอมเข้าแลกง่ายๆ ฝันธงไปที่รถถังจิตเมืองนนท์ช่วงต้นอาจโดนเตะตัดจังหวะได้ ไปปลายจะได้เห็นความดุดันของรถถัง เริ่มไล่กดแซงทำคะแนนขวาชัยไปแน่นอนครับ ถึงคู่ที่ เจ็ด นาดากะ เอวาซากิ พบหนุ่มสุรินทร์ชอเกตวีดา ชิงแชมป์โลกมวยไทยรุ่นอะตอมเวท นาดากะ เอวาซากิ อายุ ยี่สิบสี่ ปี นักมวยประเทศญี่ปุ่น เป็นมวยครบเครื่อง ต่อยหมัดเตะซ้ายแรง ออกอาวุธได้รวดเร็ว ไม่ชอบเข่าเท่าไหร่ สถิติชกมาแล้ว สาม ไฟต์ชนะรวด สาม ไฟต์ชนะคะแนน บรรลือโลกสิทธิวัชระชัย วันลุมพินี หนึ่งร้อยสิบสี่ ชนะน็อกยก สาม ฮามาดะ อัสมานี วันลุมพินี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ชนะน็อกยก สาม ลักเอลาวัน วัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หนุ่มสุรินทร์ชอเกตวีนา อายุ สามสิบ ปี นักมวยจากศรีสะเกษเป็นมวยเข่าเปิดเกมเดินจับของเตะดีเหนียวแน่น บูดุดันปลายแข็งแรง สถิติชกมาแล้ว หก ไฟต์ชนะรวด หก ไฟต์ชนะคะแนนซันเดย์บุมเล็กเซียน วันลุมพินี หนึ่งร้อยเอ็ด ชนะน็อกยก สอง แปะยิ้ม สอบุญมีนิด วันลุมพินี หนึ่งร้อยสิบสาม ชนะคะแนนทรงชัยน้อยเกียรติสงฤทธิ์วันลุมพินี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ส่วนตัวผมยังชอบไปที่นาดากะนักชกเจ้าถิ่น ฝีมือเหนือกว่าเล็กน้อย เตะซ้ายถีบคุมจังหวะ วางแข้งสกัดเกมลุก หนุ่มสุรินทร์จะเดินเข้าชนพยายามเข้าวงใน หวังใช้เข่าไล่บี้ใส่แน่นอน ฝันธงไปที่นาดากะเอวาซากิ อาวุธคมกว่าทำคะแนนคว้าชัยได้แน่นอนครับ
ไฮไลท์ของรายการคู่เอกซุปเปอร์บอนซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์พบมาซาอากิโนอิริ ชิงแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทซุปเปอร์บอนซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์อายุ สามสิบห้า ปี เด็กใต้พัทลุง เคยเป็นแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งเป็นมวยขวาเชิงจัดจ้าน อาวุธครบทั้งเตะขวา หมัดและลูกถีบคุมระยะ สถิติชกมาแล้ว เก้า ไฟต์ชนะ หก แพ้ สาม ผลงานที่ผ่านมา สาม ไฟต์หลัง ชนะคะแนนมารัตกิโกเรียน มารัตกิโกเรียน วันลุมพินี ห้าสิบแปด ชนะน็อกยกหนึ่ง โจณัฐวุฒิวันลุมพินี แปดสิบเอ็ด แพ้น็อกยก สอง ตะวันฉาย พี เค แสนชัย วัน หนึ่งเจ็ดศูนย์ มาซาอากิ โนอิริ อายุ สามสิบสอง ปี ดาวดังจาก เค วัน ญี่ปุ่น เป็นมวยครบเครื่องต่อยหมัดเตะขาต่อเนื่อง จังหวะออกอาวุธรวดเร็วและแม่นยำ สถิติชกมาแล้ว สี่ ไฟต์ชนะ สอง แพ้ สอง ผลงานที่ผ่านมา สาม ไฟต์หลัง แพ้คะแนนหลิวเมืองยาง วันลุมพินี เก้าสิบสอง ชนะน็อกยก สอง ชาคี เอลเตคริสติ วัน หนึ่งเจ็ดศูนย์ ชนะน็อกยก สาม ตะวันฉาย พี เค แฝนชัย วัน หนึ่งเจ็ดส สอง มุมมองของผมซุปเปอร์บอนจะเน้นตั้งรับ ดักเตะคุมจังหวะรอสวน ส่วนโนอิริจะพยายามบุกด้วยหมัดเตะคอมโบ เพื่อไม่ให้ซุปเปอร์บอนคุมเกมได้ เกมจะออกมาเป็นจังหวะแลกอาวุธของใครเร็วกว่า ฟันธงไปที่ซุปเปอร์บอนซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์ด้วยเชิงมวยครบ คุมระยะดี เตะขวาแม่น และประสบการณ์ในเวทีใหญ่เหนือกว่า จะแซงคว้าชัยครองเข็มขัดได้สำเร็จครับผม สุดท้ายนี้ผมขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับ เป็นแค่แนวทางการวิเคราะห์มวย ความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆ ไม่ชอบไม่ว่า อย่ามาด่ากันก็พอ บ่ายหัวหน้าห้อง
กลุ่มฟังมวยหูฟรีภาคบรรยากาศสดๆ ทุกคู่ทุกสนาม ตั้งแต่มวยวันยันห้ายก บอกบรรยากาศสดหน้าเสือแต่ละคู่ ลงมวยรักมวยชอบ ฟอร์มมวยทุกคู่ทุกสนาม รับรู้ทุกอย่างได้ที่มวยไทยออนไลน์ ดอท คอม เท่านั้น